ก็ลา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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะวันนี้มาอยู่กับผมนะ วันนี้เรามารีวิวเต้าสแกนเนียนะวันนี้เรามารีวิวเต้าสแกนเนียนะ รถบัสเจ้าโจ๊กเกอร์นะคันนี้โจ๊กเกอร์นะ เฮ้ยอันคันนี้มีอยู่จริงนะอันนี้ เขาเกิดที่เขาไปซื้อรถที่ชลบุรีนะ ด้านในก็จะมีประมาณนี้นะว่าด้านในอาจจะไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะหน่อยฮะ คันนี้เจ้าโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์นะคันนี้โจ๊กเกอร์ ผมก็จะรีวิว mod รถบัส อีกสองคันนะ เฮ้ยสามคันหรือสองคันวะ เดาไปมั่วๆว่าสองคันนะ สองคันหรือสามคันวะอ๋อสองนะผมนึกว่าสีแดงยังไม่ได้รีวิวครับใครดูคลิปผมบ้างนะ สีแดงรีวิวไปแล้วนะสีแดงรีวิวไปนะ ไหนเอาไปวิ่งงานหน่อย รถบัสซิ่งนะ บี เจ้าโจ๊กเกอร์ซิ่งกันไปนะ การเปิดประตูมันเปิดได้ไหมครับ อ๋อมันเปิดไม่ได้นะเปิดประตูเปิดไม่ได้ ไม่ใช่รถติดนะ คันนี้ไม่อย่างสั้นนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรถบัสเหรอรถบัสเหรอรถบัสเหมือนกันเหรอ ชิบหายละ เฮ้ยมึงไปก่อนกูไม่ได้ ไปก่อนผมไม่ได้นะไปก่อนผมไม่ได้ นอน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  เบรกเบรก เร็วจัดนะครับคันนี้นะ เร็วจัดประหลัดบอกนะ คลิปนี้มันสั้นจริงๆนะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ